ท่านพลากร สุวรรณรัตน์ ท่านดร.สิริกร มณี ทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดนิทรรศการ ช่างศิลป์ถิ่นไทย วิถีร่วมสมัย ซึ่งได้จัดเพื่อน้อมรำลึกในพระมหาก
ไปเนี่ยก็ แทบจะไม่เกิดราเลยค่ะทำให้เรารู้ว่าองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะมันจะมาช่วยยกระดับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะคะให้มีคุณค่ามากขึ้นแล้วก็ยกระดับให้สู่มาตรฐานสากลได้ค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณท่านองคมนตรีเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน นิทรรศการและเสวนาวิชาการ ช่างศิลป์ถิ่นไทย วิถีร่วมสมัยในวันนี้ค่ะ สถาบันช่างศิลป์ท้องถิ่นเป็นหนึ่งในสถาบันของวิทยาสถาน สังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทย หรือธัชชา ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมค่ะ
คือ นี่ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งของ เราคนไทย จะได้น้อมรำลึก ถึงพระราชกรณียกิจในองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนี พันปีหลวง ในด้านศิลปาชีพ เป็นผู้ชายแท้ๆนะครับ ก็ไปถามไล่ถามรายคนว่า ทำไม ผมจะเล่าว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ย วัตถุประสงค์สำคัญคือน้อมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ในฐานะที่ พวกเรายกย่องว่าท่านเป็นองค์ที่หยิบยกเอา ภูมิปัญญา หยิบยกเอา หัวใจศิลป์ของชาวบ้านเนี่ย ขึ้นมาให้คนไทยทั่วประเทศและต่างประเทศได้เห็น
กับเราในวันนี้นะคะ ซึ่งพวกเราก็บ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ อาจารย์ฟ้ากำลังทอผ้าอยู่
วิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นการร่วมมือกับหลากหลายสถาบันนะ
อาจารย์ถึงได้ไปชวนอาจารย์ ตอนชวนอาจารย์นันทนิตเข้ามาเนี่ยพอไปทำ
ยังทำไม่ได้ ตรงนี้เป็นส่วนที่เราจะต้องไปรองรับว่า เราสามารถนั่นคือการดูว่าสัดส่วนเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการเอาไปใช้แบบร่วมสมัย
เราพอจะหาเจอแล้วก็ทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้ว งานทอผ้าเนี่ยมันเนี่ยมีเยอะในประเทศไทย แต่ว่าโดยมากแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะ
ได้มาต่อยอด เป็นอาชีพ เราเอามาเป็นอาชีพก็มีการจัดประกวด ทุกครั้งที่ว่า
ดึงเยาวชนในชุมชนในตำบลในจังหวัดเข้ามาทำงานเข้ามาอยู่ในกลุ่มเพื่อที่เราจะพัฒนาอาชีพพัฒนาสืบสานคือคิดแล้วว่าจะทำยังไงให้ลูกกลับมาเป็นคนดี
ในเชิง รุ่นใหม่ของเขาเนี่ยมันทำให้การขายเนี่ยมันตื่นตาตื่นใจในการที่จะจ่ายได้อย่างง่ายๆ แล้วก็มีทางจีนนะครับ ตรงนั้นจะเป็นการจักสานมาตลอดชีวิตที่มนุษย์เกิดขึ้น มาจนถึงปัจจุบันการจักสานก็ยังใช้